你好，大家好 พบกับภาษาจีนสุขเลิศค่ะ วันนี้นะคะมิ้นมาแบบในโฉมแบบไหนคะ มีแว่นตาด้วยนะคะ แว่นตาเขาเรียกว่า เหย่จิ้ง นะคะ เหย่จิ้ง แว่นสายตาค่ะ ปิ๊งปิ๊งปิ๊งเหย่จิ้ง แว่นสายตานะคะ แต่ถ้าเหย่จริง แปลว่าดวงตานะคะ ดวงตาข้างในนี้เลยนะคะ เหย่จริง เหย่จริง ดวงตา แต่ถ้าเหย่จิ้งคือแว่นตานะคะ เหย่จิ้งก็คือแว่นตา แต่ถ้าเหย่จริงก็คือดวงตานะคะ อย่าจำผิดนะคะ นะ อย่าลืมไปทบทวนคำศัพท์นะคะ เวลาออกไปข้างนอกนะคะ ช่วงโควิดแบบนี้นะคะ เราจะต้องป้องกันดวงตาเรานะคะ ไม่ให้โดนฝุ่นละอองนะคะ วิธีป้องกันง่ายๆก็คือใส่แว่นตานั่นเองนะคะ ไต้เหย่จิ้งนะคะ ใส่แว่นตา ไต้เหย่จิ้ง หรือว่าสวมแว่นตานั่นเองนะคะ ป้องกันแดดไม่ให้เข้ามานะคะ และเราซือมินนะคะ ก็จะสอนคำอีกหนึ่งคำนะคะ ที่เกี่ยวกับแว่นตานะคะอ่ะเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าแว่นตาอีกแว่นหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่า แว่นอะไร แว่นอะไรคะ <laughs> นะคะ เขาเรียกว่าไท่หยางจิ้ง ไท่หยางก็คือแสงแดดนะคะ ไท่หยาง ไท่หยางจิ้ง ไท่หยางจิ้งก็คือแว่นตา จึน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 เออนะคะ เราก็เตรียมพร้อมออกไปข้างนอกแล้วนะคะ จุ่มไปผลไม้พร้อมแล้วหรือยังนะคะ ก่อนออกไปจากบ้านนะคะ อย่าลืมใส่อะไรคะ ไท่หยางจิ้งแว่นตากันแดดนะคะ หรือว่าเหย่นจิงที่แปลว่าดวงตานะคะเหย่นจิ้งแปลว่าอะไรคะเหย่นจิ้ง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 ก็คือดวงอะไรคะเหย่นจิ้งก็คืออะไรคะเออไม่ใช่ดวงตานะ อย่าลืมนะเหย่นจิ้งดวงตา แต่ถ้าเหย่นจิ้งแว่นตานะคะเหย่นจิ้งแว่นตา แว่นตาแบบนี้นะคะ แว่นตาแบบนี้นะคะ นี่แว่นสายตาเขาเรียกว่าเหย่นจิ้งนะคะ แว่นสายตาอีกอีกรอบหนึ่งนะคะเหย่นจิ้งเหย่นจิ้งแปลว่าแว่นสายตาค่ะ นะคะ แต่ถ้าเป็นแว่นกันแดดเขาเรียกว่าไท่อะไรคะ อืมไท่อะไรคะ ไท่หยาง จิ้ง ไท่หยางจิ้งนะคะ วันนี้โควิดนะคะ ก็เลยมานำเสนอเกี่ยวกับแว่นตาเป็นอุปกรณ์ในการป้องกันนะคะ เชื้อโรคและก็ฝุ่นละอองเข้าตา ก็ออกจากบ้านไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือไม่โควิดนะคะครูมิ้นก็อยากให้ทุกคนนะคะ อย่าลืมพกแว่นตาเพื่อที่ป้องกันแสงแดด UV ข้างนอกนะคะ แล้วก็ป้องป้องกันฝุ่นละอองได้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะหาวเห่าซิวสิพักผ่อนให้เยอะๆนะคะครูมิ้นก็มาอัดคลิปวันนี้ก็เดี๋ยวจะไปทานข้าวแล้วค่ะ ใจจริงบ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ ใต้เหย่นจิ้งใส่แว่นตา สายตาหรือว่าใต้อะไรคะ ใต้อะไรคะ สวมอะไรคะ เออ สวมอะไรคะ สวมอะไรคะ อันนี้คือแว่นอะไรคะ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ เราจะมีสอนแล้วไท่อะไรคะ ไท่ ไท่อะไรคะ ไท่อะไรนะ ไท่หยางจิ้ง ไท่หยางจิ้งแปลว่าแว่นกันแดดนะคะ แต่ถ้าเหย่นจิ้งแปลว่าแว่นสายตา นะคะ อย่าลืมนะ ออกเสียงให้ถูกนะคะ เหย่นจิ้งแว่นสายตา แต่ถ้าไท่หยางจิ้งแว่นกันแดดนั่นเองนะคะ บ๊ายบาย ใจเจียนค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ที่ สิบสอง นะคะ นี่คือ อี พี ที่ สิบเอ็ด ค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียนค่ะ <laughs>